ต้นไม้เอง จะวางแผนยังไงในการจัดการในการวางคนในวางเจ้าหน้าที่ ซึ่งผมก็มาถึงนี่แล้วผมก็มาพูดปากาสักชั่วโมงผมก็เลิกแล้วผมก็ มาแล้วผมขอให้ได้ผมบอกมาแล้วต้องได้ประโยชน์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมถือว่า วิชาความรู้การวางภาพรวมการดูแลต้นไม้ไม่เกิดประโยชน์ถ้าใจรักและศรัทธานะครับเดี๋ยวไปหาไงล่ะ งั้นท่านไม่มาปลูกให้เราอีก การอบรมให้ความรู้คำแนะนำกับเจ้าของต้นไม้ทั้ง 46 ต้น ซึ่งคิดว่าคงจะเป็น
จะตามลามไปเรื่อยๆ ในเปลือกแห้งแล้ว จะปล่อย
ได้กับจัดการฟื้นฟูดินปรับปรุงดินใน 4 ด้าน 4 ทิศเป็นตัวอย่าง
ในการเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดนะครับ ก็ในโอกาสนี้ทางศูนย์วิทย์พัฒนาให้ ครับมาที่นี่ทำอย่างไรที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ให้กิจกรรมมีความ นำประโยชน์ไปสู่ประชาชน แล้วก็สร้างความสุขให้กับประชาชนก็
แล้วก็สามารถไปต่อยอดของกศนตำบลนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นปนได้เนาะนะครับไม่จำเป็นต้องกศนอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็ได้นะครับว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ ก็อย่างน้อยก็ได้นำเสนอผลงานชิ้นงานของนักศึกษาหรือไม่ก็ของครูเองก็ได้ ก็เหมือนท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ได้กล่าวไว้เบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นการดีมากๆขอนำเสนอเนาะอยากให้พวกเราทุกคนครับเอาโปรแกรมนี้ไปใช้
ใช่ค่ะคิดว่าจะเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูที่สำนักงานไหมคะ
เผยแพร่ครับผมเนาะ
ครับ
อย่างนั้นก็
สวัสดีอีกครั้งนะครับรายงานตัวนะครับผมครูบิวนะครับจาก ชื่อฤทธาภารานะครับจากกศน.อำเภอจะนะนะครับ จากที่ได้มาเรียน รู้การอบรมในครั้งนี้นะครับก็ได้ทั้งภาคทฤษฎีนะครับ2วันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่2แล้วก็วันนี้ก็ได้มาปฏิบัติจริงแล้วก็ได้เห็นน้องๆก็ได้ร่วมปฏิบัติ สถานที่จริงนะครับก็ได้สัมผัสกับ ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์และการ ในร้านกาแฟซึ่งถือว่า นำไปใช้ได้จริงนะครับก็แล้วก็อย่างงานกศน.เราก็จะมีศูนย์ OCC นะครับซึ่งตรงนี้นำไปต่อยอดได้แน่นอนนะครับก็
นะครับ ส่วนวันนี้ก็ได้มารู้สึกว่า คุ้มนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยในการต่อยอดงานนะครับ เพราะเราก็ทำ สื่ออินโฟกราฟิกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น จดหมายข่าววารสารนะครับ
ประชาสัมพันธ์
แล้วก็การประชาสัมพันธ์รับสมัครการเปิดเรียนอะไรต่างๆนะครับ
ประชาสัมพันธ์
หลังจากกลับไปเนี่ยคงจะได้ใช้แล้ว เพราะว่าเราก็จัดประชุมออนไลน์ แล้วก็จัดประชุมต่างๆบ่อยนะครับ ก็เราจะนำโปรแกรมที่เรียกว่า OBS เนี่ยครับเอามาใช้นะครับ
OBS
เมื่อก่อนเนี่ยเราไลฟ์สดเป็นยังไง ก็คือมือถือเครื่องเดียว
ใช้มือถือ
แล้วก็กดเลยไลฟ์สดเลย หน้าต่างของจอเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ วันนี้เราได้มาเรียนการทำ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกภาพเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยที่จะเอาไปใส่ใน วิดีโอไลฟ์สดของเรานะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
จากที่พวกเราได้เรียนวิชา S พวกเราได้พบสิ่งของเหลือใช้จากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ มีหลายชนิด นั่นคือแผ่นประเก็นหนัง แผ่นประเก็นกระดาษ และแผ่นประเก็นไฟ และพวกเราได้ศึกษาประสิทธิภาพของประเก็นทั้ง 3 ชนิด และได้พบว่าแผ่นประเก็นหนัง มีความทนทานและกันน้ำได้ดี บวกกับพวกเราสนใจในความงามของเสื้อมโนรา พวกเราได้นำแผ่นประเก็นหนัง มาประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับศิลาภรณ์ผสมผสานความเป็นเซิร์ชให้เป็นเครื่องประดับรัดเกล้ายอด
สวัสดีครับวันนี้ นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมจะมานำเสนอเครื่องกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกนะครับ นะครับเราเอาน้ำมันเบนซินนะครับที่ผลิตได้ลองใช้กับเครื่องตัดหญ้านูนะครับ ขออนุญาตให้ ผู้ช่วยถือนะครับ เราจะใส่ตัวนี้นะครับเราจะไม่ผ่านถังนะครับเพราะว่าจะได้รู้ไปเลยครับว่า ใช้น้ำมันได้หรือไม่ได้นะครับ ครับมาปิดไปเลย ต่อตรงเลยนะครับต่อตรงเลย เปิดรูระบายหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็เปิดสวิตช์นะครับ ลองดูนะครับว่าใช้ได้ไหม โอเคนะครับ น้ำมันจากขยะพลาสติกใช้ได้ ทีนี้ แก๊สเราก็ใช้ได้ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษา นะครับอันนี้เราใช้ ไฟแบบน้ำมันหยดนะครับ เมื่อก่อนผมใช้ไม้ฟืนแต่ว่าทางเบตงนี่ฝนตกเยอะนะครับผมก็เลยใช้แบบน้ำมันหยดผสมโซล่าที่เราผลิตได้นะครับ โอเคขอบคุณครับผม